เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ช่องครูโด่ง Coin นอกจากจะเป็นช่องที่บางครั้งเรามีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์นะครับ ครูโด่งก็จะนำข้อมูลข่าวสาร ทางด้านเหรียญกษาปณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เหรียญกษาปณ์หมุนเวียน หรือธนบัตรนะครับ หรือว่าเหรียญที่ระลึก ครูโด่งก็จะนำข้อมูลนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยกัน คลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ครูโด่งจะ มาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยเฉพาะเหรียญนี้พศนี้มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายท่าน เสนอมาขายมากเลยนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ต้องบอกรับเลยว่าส่วนใหญ่ปฏิเสธไปเดี๋ยวลองเข้ามาดูข้อมูลกัน เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับ จะเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยเฉพาะเหรียญ ที่นี่นะครับผมออกมาสีเงินแบบนี้นะครับ เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญ สอง บาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ ซึ่งเป็นปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ เหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับจำนวนการผลิต สองร้อย กว่าล้านเหรียญ แต่ก็ถือว่าเป็นเหรียญตัว ติด ไม่ใช่ผลิตน้อยนะครับ เป็นเหรียญตัวติดที่ราคาสูงกว่าทุกๆพศ เหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับจำนวนการผลิตเนี่ย สองร้อย กว่าล้านเหรียญ แต่นำออกมาใช้นี่ที่มีการพูดคุยกันนะครับ ในกลุ่มนักสะสมเนี่ยคาดว่าน่าจะไม่เกิน หนึ่ง ล้านเหรียญนะครับ เนื่องจากว่าเหรียญนี้พศนี้จะไปใกล้เคียงกับเหรียญหนึ่งบาท ก็เลยมีการยกเลิกการนำออกมาใช้ แล้วก็ไปผลิตเป็นเหรียญ สีทอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ราคา ที่เล่นกันอยู่ปัจจุบันนะครับ มีเพื่อนๆพี่น้องมีส่งเข้ามานะครับ เสนอขายให้ หนึ่งร้อย บาทบ้าง สองร้อย บาทบ้างสำหรับเหรียญผ่านการใช้ ต่อหนึ่งเหรียญ ครูโด่งบอกได้เลยปัจจุบันราคาไม่ถึงนะครับ สมัยก่อนที่ครูโด่งซื้อจากร้านปาหนัน ครูโด่งก็สั่งซื้อจากร้านนั้นมานะครับ ตอนนั้นก็ซื้อมา ห้าสิบ เหรียญ ตอนนั้นเหรียญละ สิบ บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่ง ปัจจุบันนี้ ราคาเหรียญ ลดต่ำลงมาทอนลงมาช่วงนี้นะครับ ปัจจุบันที่เล่นกันก็อยู่ที่ ห้า บาทถึง เจ็ด บาทเท่านั้น ราคานะครับ ห้า บาทถึง เจ็ด บาทเท่านั้น เพื่อนๆพี่ๆน้องคนไหนที่เสนอขายมา หนึ่งร้อย บ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ บ้าง สองร้อย บาทบ้าง นี่คือเรื่องราวข้อมูลจริงนะครับ ในกลุ่มก็เล่นกันอยู่ที่ ห้า บาทถึง เจ็ด บาทเท่านั้น ครูโด่งก็แนะนำนะครับ คนที่ไม่ได้เป็น พ่อค้าแม่ค้าครูโด่งแนะนำนะครับ ให้เก็บเอาไว้ เพราะว่า ในระบบหมุนเวียนนะคุณไม่เจอแล้วล่ะ เนี่ยในระบบหมุนเวียนนะคุณไม่เจอแล้วล่ะ แล้วก็ยิ่งนานวันราคาก็จะยิ่งมีมากขึ้นสูงมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เก็บเอาไว้ถึงแม้มันทรงๆก็เก็บเอาไว้ครับ ก็ยังดีกว่าวันหน้าพอเราอยากได้ จะทำไงล่ะครั้งนี้พอไม่มีก็ต้องไปหาซื้อเข้ามา ตอนนี้เก็บได้ก็เก็บนะครับ ก็จะมี สี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ ที่เป็นสีเงินนะครับ สามปีพศเท่านั้น แต่ถ้าเป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และเป็นพระเศียรตรง การออกแบบดีไซน์มาเป็นแบบนี้นะ เนี่ยสลับกันนะครับ แต่ถ้าเป็นปี ห้าสิบ พระเศียรตรง สองพัน บาทขั้นต่ำ ครูโด่งรับซื้อนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะ ฟังให้ดีอีกครั้งนะครับ พระเศียรตรง ครูโด่งรับซื้อนะครับ นี่คือเรื่องราวข้อมูลจริงๆ ที่มีอยู่ในกลุ่มนักสะสม แล้วก็ครูโด่งพยายามที่จะนำมาบอกมากล่าวนะครับ เพราะว่าเหรียญพวกนี้มีราคาขึ้นราคาลงบางเหรียญก็มีราคา บางเหรียญก็ไม่มีราคา บางเหรียญดูแค่พศบางเหรียญก็ดูลักษณะพิเศษของเหรียญ คลิปนี้ อี พี นี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ เล่นกัน ห้า บาทถึง เจ็ด บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ในกลุ่มนักสะสม คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.